Z-Link จาก S.T.B Power ไม่ได้มีดีแค่ความสวย
สวัสดีครับวันนี้นะครับพามาพบกับแม่ลูกครับโตโยต้าตัวนี้เป็นโฉมหน้ายักษ์นะครับ ลูกค้าสเต็ปโหลดมาแล้ว เปลี่ยนโช้คแล้วเปลี่ยนสปริงแล้วครับแล้วก็ทำเครื่องทำเกียร์มาแล้ว แรงเลยครับคันนี้แต่ลูกค้าบอกว่ามันไม่มั่นใจในการขับรถครับ ยิ่งขับเร็ว อาการโยกอาการโยนอาการไม่นิ่งเกิดครับ วันนี้เลยตัดสินใจมาติด Z-Link แต่ติดทั้งทีจะติดธรรมดาได้ไง วันนี้เลยสั่งทำสีพิเศษครับสีอะไรเดี๋ยวมาดูกัน
สำหรับเจ้าหน้ายักษ์คันนี้ของพี่ท่านนี้นะครับ ถือว่าตกแต่งได้อย่างลงตัวสเต็ปโหลด สายโหลดแบบลุยๆ เครื่องนี้ถือว่าแรงเลยครับ มาแน่นมากและก็สวยงามด้วยครับ ช่วงล่าง ล้อเบรกท่อ ถือว่าลงตัวครับทำมาแล้วบ้าง วันนี้นะครับรู้สึกว่าอยากแต่งเติมครับ เลยมาจัดตัว Z-Link จาก S.T.B Power ครับ พี่เขาบอกว่าทำทั้งทีจะให้มันธรรมดาได้ไง ก็เลยจัดสีเขียวสะท้อนแสงนะครับ เพื่อให้ดูเด่นสะดุดตา แล้วก็เข้ากับเบรกด้วยครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ จะออกมาแบบนี้เลยครับ ลูกค้าเลือกเป็นการติดตั้งแบบเชื่อมนะครับ ชนิดบูชยางแขนเหลี่ยมครับ และแน่นอนครับ ติดตั้งเสร็จแล้วอยากลองปรับนิ่มจัดเลยครับ ไม่มีปัญหา คันนี้นะครับถือว่าสวยงามลงตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวการตกแต่งภายนอก หรือแม้การตกแต่งภายในการอัปเกรดเครื่องช่วงล่าง แล้วก็เกียร์ครับ ถือว่าคันนี้ลงตัวมาก เมื่อเสร็จแล้วนะครับออกมาแบบนี้เลย คันนี้นะครับสวยหล่อเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งเด่นสะดุดตาจริง ๆ ลูกค้าบอกว่าหลังติดตั้งไปแล้วนะครับรถนิ่งขึ้นเลยครับ สวยด้วยเด่นด้วย เก็บรอยต่อถนนดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ไม่ต้องเชื่อผมครับ ให้ลูกค้าเป็นคนบอกเองดีกว่าครับ